เค แอล อ่ะเป็น headquarter ของเอเชียเนาะก่อตั้งโดยโทนี่เฟอร์นันเดส คือมาเลเซียแอร์ไลน์คือสายการบินแห่งแห่งชาติของของมาเลเนาะแต่สู้ความดังของเอเชียไม่ได้อาจจะเป็นเพราะ low cost ก็ได้ แต่เอเชียเป็นเอกชนที่มีอิทธิพลมากกว่ามาเลเซียแอร์ไลน์เยอะเลย คือ จี ดี พี มาเลเซียส่วนส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เกิดขึ้นเพราะเอเชียนี่แหละ เทียบกับประเทศไทยที่มีธุรกิจอะไรเป็นของเอกชนที่มันไปกิน portion จี ดี พี จำนวนเยอะๆของประเทศอ่ะสายการบินประเทศไทย ไม่มีเลยนะ Lion Air ก็เป็นของอินโดนีเซีย Lion Air เป็นของอินโดนีเซียนะฮะ ก็อาจจะเป็น หุ้นกับคนไทย ประเทศไทยไม่ได้มีนโยบายในการ สร้างอะไรเป็นแบบนี้อ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมนึกไม่ออกครับถ้าถ้าใครนึกออกก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันครับ ณ ตอนนี้เนาะผมแค่คิดว่าคือถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะเหมือนสิงคโปร์หรือมาเลเซียอย่างเงี้ยก็ได้ ประเทศที่พัฒนากว่าเราอะเวียดนามผมไม่ทราบนะฮะเพราะผมยังไม่เคยมีโอกาสไปเวียดนาม แต่ว่าตั้งใจว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องไปดูเมืองแล้วแหละ เมืองเวียดนามเพราะเวียดนามตอนนี้ยอมรับว่ามันต้องแซงไทย เวียดนามคือไทยแลนด์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ซึ่งตอนที่ผมมาประเทศไทย ตอนนั้นมันก็ยังไม่เจริญ ผ่านไป ยี่สิบ ปีคือความเจริญของประเทศไทยอ่ะมันไม่ได้กระจายไปอยู่ที่อื่นอ่ะ มันกระจุกอยู่ที่กรุงเทพและปริมณฑลอ่ะ เชียงใหม่ เทียบไม่ติดนะหาดใหญ่เชียงใหม่เทียบไม่ติดกับกรุงเทพแม้แต่นิดนึง ปริมาณเม็ดเงินที่สะพัดก็ก็สู้ไม่ได้เลย ถึงที่อื่นจะเจริญขึ้นมาแต่อัตราความเจริญมันมันสู้กรุงเทพไม่ได้แล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นที่เวียดนามอ่ะเขาบอกว่ามีการกระจายให้แบบชัดๆเหมือนที่จีนแล้วกันอ่ะผมเทียบจีนอ่ะเขามีการกระจายความเจริญชัดเจน เช่นเซินเจิ้นหางโจวซ่างไฮ้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมมีการกระจายที่พื้นที่ที่มันชัดๆอ่ะแต่ประเทศไทยนี่มันไม่ใช่อะฮะประเทศไทยมันผมว่าสิ่งที่ถ่วงประเทศไทยไม่ให้เจริญคือคือความเจริญมันกระจุกอะฮะกระจุกจนเกินไปฮะสตาร์ทอัพอย่างเงี้ยหรือว่าคนตัวเล็กที่อยากโตอะมันโตไม่ได้ไงพอโตไม่ได้เศรษฐกิจโดย จี ดี พี มันก็ไม่ขยับสุดท้ายทุกอย่างคือรัฐวิสาหกิจคุมหมด